วีวี่ทำไมต้องสีผิวนี้ พวกเราจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ เจอพวกเราวีพายผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเอง ล่าสุดมีการปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กับ One Piece Season 2 ที่เพื่อนๆทุกคนรอคอย โอ้โห ต้องบอกว่าตื่นเต้น
อ่ะ
พอดูเสร็จแล้วก็ตื่นเต้นกันแบบชิบหายเลย เพราะว่าได้เห็นตัวละครใหม่ๆ มากมายที่เราได้อยากเห็นกันนะ
อืม
อ่า วันนี้พวกเราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงตัวอย่างนี้นะ แล้วเราก็ยังจะวิเคราะห์อีกด้วยว่าทำไมวีวีถึงต้องสีผิวนี้ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะอ่ะก่อนที่จะไปลงวิเคราะห์กัน ขอพูดถึงตัวอย่างของ One Piece Season 2 ที่เพิ่งปล่อยออกมาก่อนกันแล้วกันอ่ะคุณต้น
นะ ก็อันนี้เรียกว่าเป็นตัวอย่างใหม่ที่ปล่อยให้เราเห็นอะไรมากขึ้น ซึ่งตัวอย่างนี้เหมือนเขาจะเน้นไปที่องค์กร Baroque Works
อืมในที่สุดก็มาเต็มตัวแล้วทีนะหลังจากซีซั่นที่แล้วที่แย่ๆอยู่
อืม ใช่ แย่ๆว่าจะมาไม่มา
แย่ๆ อ่า
ภาคนี้ก็อันนี้ตัวอย่างนี้ก็เห็นเต็มๆเลยเพราะว่าตัวอย่างอื่นๆก็มีปล่อยให้เห็นพวกไอตัวชอปเปอร์กับพี่สโมเกอร์ไปแล้ว
แต่รอบนี้ไม่เห็นชอปเปอร์นะ
ใช่ ก็อันนี้เหมือนเขาเน้นโชว์ Baroque Works อย่างเดียวเลย
อ่าเน้น Baroque Works อย่างเดียว
มาก็ใครที่แบบอยู่ในแก๊งที่แบบพวกตัวเอกต้องไปเจอก็เขาโชว์มาครบเลย ก็เราก็จะได้มีแบบหลายตัวจะแนะนำทีละตัวแล้วกันว่ามีใครบ้าง
ที่เห็นนะ
อืมมาตัวแรกก็จะเป็นใครไปไม่ได้อย่าง Miss Wednesday หรือ Vivi ของเรานั่นเอง
โอ้มาพร้อมกับผมสีฟ้า
ใช่ อันเป็นเอกลักษณ์มาก
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีถกประเด็นเรื่องนี้นะ
<laughs> อ่า
แล้วจะเล่าให้ฟังว่าความจริงเบื้องหลังในการ cast ครั้งนี้
อืม
มันมีอะไรอยู่บ้าง
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าวีวี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีพลังผลปีศาจแต่ว่าเธอมีอาวุธคู่ใจมันเรื่องอะไรจงอางอะไรทุกอย่าง
นั่นแหละไอ้เหี้ยโยโย่มันอะกูชอบเรียกมันโยโย่มันอะแล้วก็ท่าเต้นของมัน
โยโย่มันอ่ะอ่ะ อืม
ไอ้เหี้ยความจริงคือตอนแรกมาวีวีเนี่ยกูนึกว่าตัวโจ๊ก
อ่ะ
มึงดู skill แม่งนี่แม่งระบำน้าวดาวของมันอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยตัวโจ๊กแต่ยังไม่ได้เห็นการูนะ
ใช่ใช่การลงไม่ยัง <laughs> งบฟิจีหมด
โจโกโบกูไปไหน โจโกโบกูอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูอยากได้โจโกโบกูเดี๋ยวนี้แต่ก็อย่างน่าแหละเออเอาจริงขอถามนิดนึงคุณต้น
<laughs> อืม หายหายไปเลย อืม
มึงติดไหม
ผมไม่เท่าไหร่สำหรับผมอะแต่แค่รู้สึกว่ามันมันแปลกไปยังไงไม่รู้อะคือผมไม่ติดกับนักแสดงนะแต่แค่รู้สึกว่ามันดูแปลกๆคืออาจจะเพราะเรื่องสีผมนั่นแหละมันไม่เข้ากับแก
กูว่าสีผมไม่เข้ากับสีผิวนี้เว้ย
อืมคือรู้สึกว่าผมมันสว่างไปคือจะเอาฟ้าก็ได้แต่แบบเอาเป็นไฮไลท์ฟ้าก็พออะไม่จำเป็นต้องมาแบบฟ้าขนาดเนี้ย
เพราะความจริงแล้วนักแสดงแกสวยมากนะ
สวยมากไปดูในดิจิตอลซีซั่นสองอันนั้นแกแบบโอ้โหออร่าเปล่งปลั่ง
สวยมาก เออ แต่อย่างว่าแหละพอมันอยู่ในมุมมืดหลายๆทีมันเลยดูแปลกๆต้องรอดูอีกหลายๆช็อตหลายๆส่วนก่อนถึงจะลงความเห็นได้ว่าคือมันไม่เหมาะจริงๆหรือเปล่าแต่ตอนนี้สำหรับกูกูว่าผมแม่งไม่เหมาะ
อืม อืม
เออ
มันก็เลยแบบไม่ดูติดๆนิดหน่อยอะไรอย่างงี้อ่ะ
ใช่อ่ะไปตัวละครต่อไป
ตัวละครต่อไปคนนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้ครับกับ Miss All Sunday หรือน้องโรบินนั่นเอง
โอ้โหชิคกูไม่อยากจะพูดถึง
อืม
แม่งออกมาคือแบบ เหมาะแล้ว
ออร่าเปล่งปลั่ง
เหมาะแล้ว
ใช่ใช่ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะก็คือตัวโรบินเนี่ยจะมีพลังของผลปีศาจฮานะฮานะที่สามารถใช้มือ <laughs> เป็นกระดอกไม้ได้
อ่ามือแตกดอกออกมาเป็นดอกไม้ได้
เนี่ย ใช่ใช่ก็จะมีซีนที่เธอได้โชว์ของได้เล่นเล่นงานพวกทหารเรือเอาเอามือไปเล่นกับพวกทหารเรือ
โชว์ของดีเลยล่ะ
อืม
กูบอกให้นะ ขโมยซีนสัสๆ
อ่าใช่
ต่อไปนี้โรบินจะกลายเป็นตัวขโมยซีนทุกคนเห็นแล้วจะโอ้ดีจังเลยครับผมถูกต้องครับท่าน
อ่า ใช่ใช่ใช่
Movie Empire confirm
อ่าแถม
รอท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวมีแจกวาร์ป
อ่ะ แถมโรบินเนี่ยก็ยังเป็นถึงรองประธานของ Baroque Works ด้วย อันนี้มีโน้ตนิดหนึ่งเขาบอกว่าไอ้ตรงปลอกแขนของโรบินอ่ะถ้าในอนิเมะมันจะเป็นเหมือนเขียนเป็นตัวย่อเกี่ยวกับ Baroque Works แต่ในซีรีส์อ่ะเขาเหมือนเปลี่ยนเป็นตัว N ไปเลยเป็นชื่อย่อตัวเอง
อ่า Nico Robin
ใช่ใช่ อ่ะแล้วก็มาที่คนต่อมาครับคนนี้ก็เด่นไม่แพ้ใครก็คือมิสเตอร์ทีนั่นเอง
โอ้โหกูบอกเลยว่า cast อันเนี้ยแม่งสุดยอด
โคตรใช่
cast มาได้ยังไงวะ
อืม
กูนึกว่าออกมาจากการ์ตูน
แถมเป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่ด้วยอ่ามิสเตอร์ทีนี่ก็คือเป็นเรียกว่าคนที่มีพลังของผลโดรุโดรุที่สามารถทำให้เขาเหมือนสร้างแล้วก็ควบคุมพวกขี้ผึ้งหรือเทียนได้อย่างเงี้ยสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นอาวุธก็ได้สามารถเสกให้นู่นนี่นั่นกลายเป็นขี้ผึ้งก็ได้
อ่า แต่ความจริงพลังแม่งบั๊กมากนะ
บักมาก
พลังแม่งโหดจัดจัดเลยเออคือเป็นหนึ่งในตัวที่พลังสูงมากสำหรับภาคนี้นะ
ใช่ใช่ อืม
สำหรับภาคนี้เป็นหนึ่งในตัวที่พลังสูง
สู้ยากสู้ยากคนนี้เรียกว่าเด่นเด่นเรื่องนักแสดงที่ดีก็รอดูว่า ตัวจริงจะเป็นยังไง
ความจริงแล้วถ้าตามเนื้อเรื่องนั้นนี่น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เด่นที่สุดของซีซั่นนี้
อ่าของ arc นี้ละ
อืมใช่
อ่าใช่แล้วต่อมาครับกับมิสเตอร์ไฟ หรือไอพี่ขี้มูกระเบิดของเรา
ไอ้เหี้ยนี่ทุเรศจริงๆเลย
<laughs>
กูอ่านตั้งแต่เด็กกูรู้สึกแม่งทุเรศทุเรศ
ดีดขี้มูกใส่คนอื่นอ่ะ <laughs> นั่นแหละไอ้มิสเตอร์ไฟนี่ก็จะมีพลังของผลโบมุโบมุที่สามารถเปลี่ยนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหรือร่างกายเนี้ยให้กลายเป็นเหมือน ระเบิดได้
กูว่าพลังมันอาจจะดีแต่กูว่าคนใช้น่าจะกาว
ดี ใช่คือมันสามารถดึงผมก็ได้มึงจะเอาอะไรก็ได้แต่มึงเล่นขี้มูก
แต่ cast มันดีนะ cast มันตรงเป๊ะ cast มันตรงเป๊ะ
แคสแคสเป๊ะมาก เท่มาก
อืม
อ่ะแล้วมาตัวละครต่อไปครับกับมิสวาเลนไทน์อ่าไอ้น้องน้องน้ำหนักหมื่นโล
เออผลกิโลกิโล
อืมคนนี้ก็มีพลังของผลกิโลกิโลที่สามารถแบบเปลี่ยนน้ำหนักตัวเองให้เบาวิวลอยขึ้นฟ้าได้หรือจะแบบหนักหมื่นกิโลก็ได้ เรียกว่า
ก็เป็นตัวลื่นเริงอีกหนึ่งตัวนะ
อืมใช่จะมีเอกลักษณ์ก็คือถือร่มไว้
<laughs>
ใช่อ่าแล้วตัวต่อมาครับกับมิสเตอร์ไนน์ มิสเตอร์ไนน์นี่ก็เหมือนเป็นคนที่ไม่มีพลังผลปีศาจแต่เขามีอาวุธเป็นไม้เบสบอลเหล็กที่มันจะหัวทองทองหน่อยแต่งตัวแบบยังไงอะเหมือนราชานิดนึง
อย่าไปสนใจมันมากอย่าไปสนใจมันมากมิสเตอร์นาย
อืม มันเป็นไอคณะละครสัตว์แล้วกัน <laughs> อ่ามาที่ตัวต่อไปครับกับ Miss Golden Week ที่อ่าในซีรีส์เนี่ยเขา cast ให้มันดูโตกว่าในการ์ตูนนิดนึงในการ์ตูนมันจะดูเป็นเด็กเลย
อ่ะเป็นเปียกเลย
เป็นโลลิไปเลยอ่าแต่
อ่า
พอในซีรีส์ก็ทำให้มัน ดูเป็นไอ้นี่มากขึ้นโตมากขึ้นแต่ก็ยังดูเด็กอยู่ดี
อ่าใช่ยังดูเด็กอยู่ดีนะ
อ่า ใช่ไอตัว Miss Golden Week ก็มีเหมือนทักษะ เขาเรียกว่าจิตรกรรมการวาดรูปนู่นนั่นเหมือนใช้การวาดรูปสะกดจิตคนได้อ่าแล้วตัวต่อมาก็คือมิสเตอร์เอหรืออินกาแลม
นะในที่สุดก็ได้เห็นนะตอนแรกมีข่าวลือว่าจะเอาอินกาแลมออก
อืม
คนก็เฮ้ยมึงเอาอินกาแลมออกได้ไงวะ
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้แต่สุดท้ายก็มาสักที
มา
แล้วก็ cast ได้ดีอีกเช่นเคย
ดีดีดีคือ <laughs> ก็โผล่มาโชว์ยิงปืนกลคนนี้ก็ไม่มีพลังผลปีศาจแต่ว่าเขามีปืนกลอยู่ที่หัว
อ่าเหมือนเดิมแต่กูจะบอกว่าอินกาแลมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่มีผลพวงการ
อืม
cast มาจากวีวีเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวจะไปอยู่ในการวิเคราะห์ว่าทำไมถึง cast วีวีแบบนี้
ใช่ใช่ใช่มันติดมาเหมือนกัน
อ่า
นะใช่แล้วตัวสุดท้ายที่ของ Baroque Works ที่เราได้เห็นก็คืออารากี้ ก็คือไอ้หน้าสวมชุดนอนกับไอ้แรงแว่นกันแดดที่แม่งบินมายิงปืนกลอ่ะ
เอ้ยแต่ตัวมันเท่เว้ย
มันเท่มันเท่ผมชอบมากตอนแรกนึกว่ามันจะตัดออกแล้วด้วย
เออดีดีดี
ดีดีไอ้พวกนี้ก็คือเหมือนมีหน้าที่เก็บงานอ่ะถ้าไอ้พวก Baroque Works ทำว่าทำเหมือนพลาดอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้ก็จะมาเก็บงาน
ไอ้เหี้ยมันตัวโจ๊ก
อืม
ไอ้แต่เอาจริงโจโกโบกูอยู่ไหน
นั่นแหละดิไอ้นี่ก็เอา ซี จี ลงไอ้นี่หมดแล้วกับชอปเปอร์ไง
ไม่มีโจโกโบกูไม่ได้นะเว้ย
เออ
ไม่ได้นะเว้ย
เขาอาจจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ก็ได้
ไม่แต่คือความจริงมันน่าจะเป็นตัวแบบ post-production สัสๆเพราะว่ามันมันใส่ตรงไหนก็ได้เข้าใจปะ
อืม ใช่มันจะเอามาตรงนู้นตรงนี้ก็ได้
แค่ให้นักแสดงมันยืนเล่นไปมีเอาให้นักแสดงมันมีฉากร่วมไม่กี่ฉากก็พอ
วิ่งมากรีด อืม
ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ยืนเฉยๆ
อ่ะก็ได้ใช่
ก็ต้องรอดูนะว่าเขาจะเอาไว้ไหมแต่ถ้าไม่เอาไว้ก็โกรธนะ
น่าใช่ใช่ตัดตัวสำคัญเลยแหละตัวนี้สีสันเลย
เออ
แล้วก็ในซีรีส์ก็จะเห็นแบบหลายอย่างมีโซโลโชว์ดาบไฟนู่นนี่นั่น
โอ้ยมีชาวเยอะ
อืม
โอ้ยภาคนี้ภาคโซโล่
ไงแต่ภาคนี้รู้สึกว่าโทนมันรู้สึกหม่นขึ้นนะหม่นกว่าภาคแรก
ภาคนี้ อ่ะต้องจริงจังขึ้นดิจริงจังขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกภาคนี้ก็น่าจะเป็นจบที่เกาะของชอปเปอร์
อืม อ่าใช่จบคอปเปอร์แล้วค่อยไปที่อื่นต่อ
อ้าวก็ ไม่ภาคหน้าจะน่าจะเป็นอาราบาต้าเต็ม
อืม อาราบาต้าเต็มเต็มไปเลย
ใช่ภาคหน้าจะอาราบาต้าเต็มเต็มอันนี้ก็น่าจะเป็นไอเกาะไดโนเสาร์นั่นแหละ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันดีกว่าที่เพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ยทำไมวีวีถึงเป็นคนนี้แล้วข้างหลังในการ cast เกิดอะไรขึ้นเราไปหาข้อมูลมาให้แล้วแต่ก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับอย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลียทิงเกอร์เบลหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ Sins Movie ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง ต้องเริ่มก่อนเลยนะว่าหลายๆคนที่ชอบพูดกันในเน็ตนะบอกว่าเอ้ย
อืม
cast แบบนี้ดีหรอยังไงอะไรยังไงแต่ก็ต้องยอมว่ะเพราะโอดะเป็นคนเลือก
อืม
อันนี้ขอบอกไว้ที่นี้ตรงนี้เลยนะ
อ่ะ
ไม่จริง
อ่ะ
โอดะไม่ได้เป็นคนเลือก โอดะความจริงแล้วอยู่ในฐานะ Executive Producer เท่านั้นแค่นั้นเลยเว้ย
ก็เหมือนแกเป็นคนแบบเหมือนมีทีมงานเลือกให้แล้วว่าผ่านไหมเฮีย
เออ
แล้วโอดาก็แอปพูฟ
อ่าแปลให้หลักๆคือไม่ใช่ทีมงาน
อืม
มีหน้าที่ดูแลองค์ภาพรวมเท่านั้น
อ่าใช่
อ่า
ไม่ให้มันเหลวเป๋ว
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีทีมงานตรงส่วนนี้อยู่แล้วที่มีหน้าที่ตัดสินใจหลักๆเออที่แบบว่าแบบเลือกคนมาจากหนึ่งล้านคนบนโลกไอ้เหี้ยก็เวอร์ไปอ่า หนึ่งพัน คนเลือกมาแล้วตัดตัดเหลือสามตัดเหลือห้าแล้วให้โอดะดู
อืม
อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะเผลอๆบางทีอาจจะเอามาเรียบร้อยแล้วและให้โอดะมาดูคนเดียวก็ได้
ใช่ใช่เพราะว่า อืมเขาผมว่าถ้าแบบเอาตามกระบวนการ casting อ่ะเขาจะเลือกมาเลย pick มาเลย
อ่าแล้วก็ให้โปรดิวเซอร์ดูอีกที
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นไปได้ที่อย่างตัวละครของวีวีก็อาจจะถูกเลือกมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็โอดะก็อืมก็ก็ได้นะก็ก็ก็ได้นั่นแหละเออแต่ความจริงแล้วถ้าวิเคราะห์กันดีๆนะเว้ยเรื่องนี้มันควรที่จะมีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าต่อให้โอดะไม่เต็มใจหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วการแย้งตรงนี้นะมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
เพราะมึงรู้ไหมว่าการเลือกตัวละครวีวีว่าจะเป็นสีผิวอะไรเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงนักแสดงกว่าร้อยชีวิต
อ่ะ
เอาง่ายๆคือมึงแทบจะล้มโปรเจกต์นี้ทิ้งไปได้เลยถ้าโอดะแบบสมมติมึง cast มาอย่างเงี้ยเลือกมาแล้วกูว่าต้องคนนี้
อืม
สมมติโอดะไม่โอเคบอกไปเปลี่ยนสีผิวมึงแทบจะต้องล้ม cast คนอื่นกว่าร้อยชีวิตทิ้งทั้งหมด
อ่ะ
ทั้งอาณาจักรอาราบัสตาทิ้งเลย
อืม
เออไม่ต้องพูดถึงตัวละครหลักนะอย่างตัวพ่อของมันเออหรือตัวกาลิมหรือใครก็ตามอ่ะทั้งหมดในเนี้ยเชื้อชาติอาจจะต้องเปลี่ยนทิ้งหมด
อ่ะ
ที่คนหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมไม่เป็นแขกขาวล่ะ มึงเปลี่ยนหมดเลย
อืม
มึงจะต้องไปหาแขกขาวมาแทนอีกหนึ่งร้อยชีวิตแทน
อืม
เปลี่ยนชาติพันธุ์เปลี่ยนทั้งอาณาจักรซึ่งเอาจริงนะกูมองเลยนะว่า สำหรับตอนนี้นะวงการฮอลลีวูดนะมึงหาแขกขาวขนาดนั้นยากเหมือนกันนะ
อืม
มึงลองนึกนักแสดงแขกขาวดูดิ
น้อยมากนะในแขกขาวคือมันมีแต่ว่ามันส่วนใหญ่เขาก็อยู่ในประเทศเขาเองเขาไม่ได้ออกมา go inter ขนาดนั้นแต่ถ้าหาแบบแขกแบบแนวอินเดียเนี่ยโอ้โหนี่แบบ
อ่า แนวอินเดียหรือผิวเข้มมาหน่อยช่วงนี้มาเยอะ
เพียบเพียบกำลังดังเลยช่วงนี้
เออช่วงนี้กำลังเทรนเลยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่าตรงการ cast ตรงเนี้ยบางทีแล้วมันไม่ได้ส่งผลกับแค่วีวี
อืม
บางทีแล้วโอดะเขาอาจจะต้องยอมรับแล้วมองภาพรวมถึงอะไรมากกว่า
ใช่แล้วมันเรื่องการตลาดด้วย
อ่าเรื่อง
การตลาดมันขายได้ง่ายกว่าด้วย
อ่าโอ้โห ต้องบอกว่าวีวีคนนี้ก็สวยใช่เล่นและมีชื่อเสียง
อืม ใช่ใช่
มากนะในระดับสากลกลับไปอีกนิดนึงแล้วทีนี้ทีมงาน cast เป็นใครล่ะ พวกนี้มาจากไหน woke ไหมอ่านี่หลายคน woke ไหมทำไมถึง cast อย่างนี้ขอบอกเลยว่าหัวหน้าทีม cast คนนี้ชื่อว่าเดน่ากาสไก
อืม
อ่าต้องบอกว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์อย่างสูงมากๆเลยนะเป็นเจ้าแม่ cast แห่งยุคนี้เลยก็ว่าได้โดยที่เขาเป็นทีม
อืม
lead casting ครั้งนี้เนี่ยเขาสร้างชื่อมาจากหลายซีรีส์เลยนะต้องบอกว่ากูไปดูใน LinkedIn เข้ามา
อืม
เอาง่ายกูไปอ่านยันว่าเขาเขียนว่าเขามีอยากจะสมัครงานตรงไหนอ่ะ
อ๋ออ่ะ
อ่าโดยที่เขาสร้างชื่อเสียงมาเลยนะจากการ cast Stranger Things
อืม
Wednesday Three Body Problem Bridgerton
อ่ะ
Avatar Last Airbender และอีกมากมายคือแกเป็นเจ้าแม่
อืม
cast มาตลอด
โอ้แต่ส่วนใหญ่นี่ผลงาน Netflix ทั้งนั้นเลยเป็นเหมือนคนที่ Netflix รู้มือ
อ่าต้องบอกตรงนี้ด้วยว่าก่อนหน้านี้แกเคยทำอยู่ YouTube Original
อืม
เป็นหัวหน้าทีม cast นี่แหละอยู่ประมาณสี่ปี และจากนั้นแกก็ขยับไปเป็นหัวหน้าทีม cast ต่อใน Netflix
อืม
และตอนนี้แกเป็นไอ้นี่ไปเลยเว้ย Vice President หัวหน้า cast ของฝั่ง Paramount
อืม
คือโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อมกราที่ผ่านไป
อ๋อ
เพิ่งออกจาก Netflix เอง
อ่ะ
กูก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ยอันนี้แกมีส่วนไหมแต่กูดูแล้วยังไงดูจากคาบเกี่ยวเวลาน่าจะต้องมี
อืม ต้องมีต้องมีต้องแคปไปก่อนอยู่แล้ว
ต้องมี ต้องมีส่วนอยู่แล้วก็คือพูดง่ายว่าคนนี้การันตีฝีมือและไต่อันดับมาตั้งแต่แบบ YouTube Original
อืม
เออ Netflix แล้วตอนนี้กำลังจะเป็น Paramount แล้วแต่ว่าถ้าเกิด
อ่ะ
Paramount เรื่องต่อต่อไปแม่ง work ขึ้นมาก็ชัดเจนนะ
อืม
ถ้า cast ต่อไปดีไอจ๋าก็ชัดเจนนะมึงรู้นะว่าของใครนะเออแต่ก็นั่นแหละหลังจากที่ดูแล้วว่าใครเป็นคน
เออ อืม
cast ก็ถ้าถามว่า work ไหมใน LinkedIn ของแกเนี่ยแกมีพูดถึงการ cast ที่แกสนใจจะ cast ให้นักแสดงหลากหลายมากขึ้นก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดมึงดูจาก cast หลายๆอันที่ผ่านมามันก็
อืม
ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
อ่ะ
สำหรับกูกูถือว่าออกมาได้ดีด้วยซ้ำทั้ง Stranger Things เออทั้ง Wednesday Bridgerton กูว่าโอเคหมดนะ
อืม
เออกูว่าถือว่าแกไม่ได้มีความฝักใฝ่การเมืองขนาดนั้นอืมมาพูดถึงเรื่องของทำไมถึง cast เป็นวีวีคนนี้ดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราไปหาข้อมูลมาเนี่ย คนที่ cast มาหรือทีม cast เนี่ยเขาสนใจไอ้นี่เว้ยมึงเห็นการตอบตอบคำถามของโอดะสมัยนู้นปะ
อืม
ที่บอกว่าทีมหมวกฟางจะมีเชื้อชาติอะไร
อ่ะ
เขายกประเด็นนี้ขึ้นมาเว้ยว่าเขา based on ตามนั้นเลย แต่ว่าถ้า to be fair นะตรงนั้นมันไม่มีวีวี
อ่ะ
ตรงนั้นมันไม่มี
ใช่
มันมีแค่ทีมหมวกฟางหลักๆอ่าแต่ส่วนของวีวีมาจากไหนส่วนของวีวีเนี่ยเขาอ้างอิงมาจากหลายๆอันอ้างอิงมาจากสถาปัตยกรรมของอาณาจักรอาราบัสตา
อืม
ที่เป็นอียิปต์ ผสมกับอินเดียเว้ย
อืม
คือความจริงไอ้ส่วนของอินเดียเนี่ยไม่ได้มี reference ชัดขนาดนั้นแต่ในหลายๆคนที่เขามองว่า ในอาณาจักรนะ
อืม
มันมีสถาปัตยกรรมที่คล้ายๆของอินเดียเยอะ
อ่ะ
วัฒนธรรมอาจจะไปอิงทางอียิปต์ แต่ว่าสถาปัตยกรรมหลายอันเขาบอกว่าเอ้ยกูว่ามันอินเดียเว้ย
อืม
อ่าซึ่งก็เขาก็เลยผสมผสมกันคุยกันนะนะแฟนคลับเขาก็ผสมผสมกันว่าเอ้ยมันน่าจะเป็น อียิปต์บวกอินเดียก็ได้
อ่ะ
แล้วพอกลับมาทีนี้มาดูเรื่องเชื้อชาตินักแสดงหญิงของวีวีของเราก็คือคุณอ่านแบบไทยๆเลยนะเว้ย
อ่ะ
Charithra Chandran
อ่ะ
เขาเป็นคน อังกฤษนะแต่เป็นอินเดียแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อแม่เป็นคนอินเดีย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ลูกครึ่งอังกฤษอินเดียนะเป็นอินเดียแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออแต่ก็พอมาดูแล้วอะถ้าเกิดเป็นวัฒนธรรมอินเดียกับอียิปต์จะ cast คนอินเดียมาก็ไม่ได้แย่
ใช่
ก็ไม่ได้แย่สรุปเลยสรุปเลยเรื่องผิวสีเนี่ยเอาจริงๆแล้วคือมันเหมาะ ได้หมด
อืม
สำหรับพี่นะได้หมด เบสเอาเลยว่าจะเอาตามโลกจริงแบบไหนจะเป็นแขกขาวหรือจะเป็นผิวน้ำตาลแบบอินเดียมันก็ได้ทั้งนั้นสุดท้ายเลยง่ายๆโอดะเขาให้ผ่านไม่ว่าจะด้วยในกรณีไหนหรืออะไรยังไงก็ตาม
อืม
โอดะเขาโอเค กูผ่านอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าเบื้องหลังมันลึกขนาดไหนอย่างที่บอกมันอาจจะเตรียมนักแสดงมาแล้วอีกเป็นร้อยคนนี้
อ่ะ อืม กดดัน
แบบนี่นะหนูมี cast มาแล้วครับยืดไอ้เหี้ยยาวเป็นกิโลโอดาบอกเปลี่ยนสีผิววีวี่ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ ทำให้ผ่านนี่เหมือนทำร้ายนักแสดง
มึงไม่ให้ผ่านร้อยคนอ่ะเออมึงไม่ผ่านร้อยคนอ่ะ
ทำคนตกงานหลายคน
เอ็กซ์ต้ามึงดีดทิ้งหมดเออแล้วพอมีทางเลือกเอาเป็นแขกขาวมีตัวเลือกอื่นไหม
อ่ะ อืม
เพราะว่าบางทีมันพอมัน cast แล้วมันก็ต้องดูตัวอื่นด้วยดูทั้งการิมดูทั้งตัวพ่อ
เนี่ย ใช่
เดี๋ยวก็ต้องมีตัวองครักษ์อีกเออมันต้องดูหมดไล่เรียงมาหมดบางทีเขาอาจจะไม่พอใจตัวอื่นก็ได้แต่ก็เลยต้องอ่ะตัวนี้ก็ได้ว่า
เออ อืม หรือตอนแรกเขาอาจจะทำเป็นแขกขาวแล้วก็ได้แต่ว่ามันหาแขกที่ใช่ไม่ได้
เออหาแท้ที่ใช้ไม่ได้ก็มาสรุปที่ตรงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมองกันไกลๆนะว่ามันมีเรื่องละเอียดมากกว่านี้ไม่ใช่แค่เรื่อง
อืม อ่าใช่เพราะว่า
woke ไม่ woke นะ
เพราะอันเนี้ยเขาดูทำการบ้านมาดีนะทำแบบ background มาพร้อมแบบ support อย่างดีว่าทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ่าแต่กูยอมรับเลยนะกูติดสีผมชิบหาย
อืม
กูดูยังไงก็ไม่เข้าไอ้เหี้ย
คือแบบอย่างน้อยก็ทำให้มันดูเข้ากับตัวแกมากกว่าเนี้ย
แต่ความจริงแล้ว ต้องยอมรับว่าตอนที่เราอ่านวันพีซอะ
อ่ะ
เราจะจำได้ว่าวีวีในยุคนี้แม่งก็ยุคมืดเหมือนกัน
อืม
วีวียุคมืดอะมึงเคยเห็นเล่น TikTok ป่ะเมื่อก่อนทำไมกูเป็นแบบนี้โตขึ้นมาแบบ
อ่ะ อ่ะ อืม
สะพรั่งขนาดนี้
ใช่ใช่
วีวีก็ไปสวยหลังๆเหมือนกันปล่อยผมแล้วเป็นเจ้าหญิง
ไม่สวยอืมใช่ต้องต้องไปสวยไปขึ้นเหมือนรับตำแหน่งเต็มเต็ม
เออต้องแบบเริ่มทรงออกแล้วว่าเป็นเจ้าหญิงตอนนี้มันยังเป็นโจรกระจอกอยู่ไง
อ่ะ ใช่
มันก็ยังแบบเอ้ยมึงก็ดูอย่างเงี้ยนะแต่พอเริ่มมีเจ้าหญิงปุ๊บออร่าออก
อืม อ่าอาจจะเปล่งปลั่งตอนนั้นก็ได้
อาจจะเปล่งปลั่งก็ได้
อาจจะเล่นเวนั้นก็ได้
ปล่อยผมแล้วแบบโอ้ยเชี่ยสวยสัสๆไปเลย
อืม
หรือไม่บางทีนี่อาจจะเป็นผมปลอมย้อมกับดำเพราะว่าคือตัวนักแสดงพอย้อมดำแล้วสวยมาก
อ่ะ เออ อืม
อาจย้อมกับดำก็ได้ขนาดนี้แล้วครูให้มึงเปลี่ยนสีผมเลยโอ้โหอาจจะมาทีหลังก็ได้ต้องอยู่ว่าเขาเล่นกันยังไงนะ อ่ะ วันนี้ก็สรุปให้ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็สรุปให้ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็สามารถเม้นได้นะครับผมอาจจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยก็
ต้องขอขอบคุณขนมแมวเลียชิงกาเบลโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มมีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A บี สอง ดี มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพใช้เนื้อสัตว์แบบ human grade มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วก็มีให้เลือกมาตรการถึงห้าชาติครับ
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ